สวัสดีครับ นพยูสคาร์พารวยนะครับ ครับ วันนี้ พามา ดูหน้างานนะครับของหจก.ทิพวรรณโฮมสองห้าเก้าแปดนะครับ เป็นโครงการใหม่นะครับ เป็นโครงการก่อสร้างบ้านนะครับ เสาเก้าต้นนะครับ ครับสำหรับช่องนี้นะครับก็จะมีถ่ายทอดนะครับ หลักๆก็คือ ครับเน้นเรื่องรถยนต์มือสองนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ยังเลยยังไม่มีรถมาจำหน่ายมาขายนะครับ เลยมาดูไซต์งานหน้างานโครงการก่อสร้างต่างๆก่อนนะครับ จะเป็นถ่ายทอดกับเรื่องรถยนต์มือสองเรื่องหวยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านนะครับ แล้วก็เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นะครับมาอยู่หน้างานนะครับของหจก.ทิพวรรณโฮมสองห้าเก้าแปดนะครับ โดยทีมงานช่างลมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับสำหรับตัวนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ เสาเก้าต้นนะครับ พื้นที่ ใช้สอยในตัวบ้านนะครับ อยู่ที่ประมาณห้าสิบสองตารางวานะครับ เสาเก้าต้นนะครับ งบอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ อยู่ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน สองแสน บาทนะครับ ตอนนี้กำลัง ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอยกเสาตั้งเสาในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็น เตรียมพ่นสีเกี่ยวกับโครงหลังคานะครับพ่นสีกันสนิมโครงหลังคานะครับ สำหรับโครงหลังคานั้นใช้เป็นเหล็ก C สามนิ้ว สองนิ้วนะครับ เหตุผลที่ใช้เหล็ก C นั้นก็เพื่อนะครับ พ่นกันสนิมได้ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ถ้าใช้เหล็กกล่องเต็มก็จะพ่นกันสนิมได้เฉพาะด้านนอก ส่วนด้านในนั้นนะครับ ก็ไม่สามารถพ่นกันสนิมได้นะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นเหล็กกล่อง C นะครับ ตัวนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนะครับ ให้ความแข็งแรงคงทนนะครับ กันสนิมได้ มากที่สุดนะครับ เพราะจากประสบการณ์ที่ทำมานะครับ ก็ใช้เหล็กกล่องเต็ม นะครับ ก็จะพ่นสีกันสนิมได้เฉพาะด้านนอก เอ่อ ยังไงก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะถูกและผิด ประการใดนั้นก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ไว้ล่วงหน้านะครับ แต่นี่คือเหตุผลที่ใช้เหล็กกล่อง C นะครับ จะได้พ่นสีได้ทั้งสองด้าน ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูกันนะครับ ครับส่วนตรงนี้เสานะครับ เทก้นหลุมไปแล้วนะครับ เป็นปูนนะครับ ปูนผสมหินนะครับ ทุกหลุมนะครับ ทั้งเหล็กด้วย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นั่นจะเป็นนะครับ การก่อสร้างของออฟฟิศของหจก.ทิพวรรณโฮมสองห้าเก้าแปดนะครับ ซึ่งทางหจก.ทิพวรรณโฮมเองก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับ ชื่อช่องทิพวรรณโฮมสองห้าเก้าแปดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทิพวรรณโฮมด้วยนะครับและช่องนพยูสคาร์พารวยนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็แดดนะครับ แดดจัดเลยนะครับ ครับลักษณะของเหล็กกล่องซีนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะพ่นสีกันสนิมก่อนนะครับ เหล็กกล่องซีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเหล็กกล่องเต็มนะครับ นิ้วครึ่งบานอารมณ์เนี่ย หรือสองสองคูณหนึ่งนิ้วนะครับนี้ถ้าเหล็กกล่องเต็มจะประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือพ่นกันสนิมแล้วมันจะพ่นได้แต่ด้านนอกนะครับ ภายในมันจะพ่นไม่ได้นะครับ อนาคตระยะยาวก็เลยกลัวจะเป็นสนิมก็เลยต้องใช้เป็นเหล็กกล่องซีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ นะครับก็เนื่องด้วยนะครับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ก็มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับช่องของผมก็เลยยังไม่มีรถมาลงเลยนะครับตอนนี้นะครับก็มาดูไซต์งานหน้างานก่อสร้างกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับ ทั้งเรื่องหวยเหมือนกันนะครับเรื่องหวยเรื่องฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ ก็คือล็อกดาวน์ตอนนี้ไปไหนไม่ได้นะครับก็เลยต้อง อยู่แต่แถวแถวบ้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องกักตัวอีกนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะดูการพ่นสีกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูต่อเนื่องเลยครับ ครับตอนนี้เสาก็มาส่งแล้วนะครับ มาส่งเสาก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปจะพาดูพ่นสีนะครับ พ่นสีเด็กหลังคา
อย่าไปเด้ไป ไป มันออกไม่ได้หรอกแม่เชื่อหนู ออกไม่ได้หรอก
มาที่นั่งแม่เร็ว
แม่อะไร
ที่นั่งให้แม่หน่อย
พี่อะไร หน้ามานั่งที่ของพี่
ครับกำลังเอาเสาลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะยกเสาลงจากรถก่อนนะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ครับ แต่เจ๊ยืนอยู่ข้างหน้าในร่มนะครับ เจ๊ใหญ่เลย คุมงานเองโดยเจ๊ใหญ่เลยนะครับ สองเจ๊เลย ก็จะเป็นเสาเก้าต้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังพ่นสีเหล็กนะครับ เหล็กโครงหลังคานะครับ พ่นกันสนิมนะครับ หลังจากลงเสาเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับ
แตกกว่านะแจ้ง นะเด็กน้อยจับโดดเนี่ยน่ะ ออกมาว่า แห้งเมื่อนนะ เนี่ยเจ๊น่ะ ผู้แม่ไปบายเอาจักงักๆด้วยน่ะ แล้วก็ไปมากินได้แล้ว แห้งอันบอกว่าฟังในแห้งยาแห้งอยากเฮ็ดได้น่ะน่ะ ยาแห้งอยากเห็นเนี่ยน่ะ ลงตั้งตาราง นางอันตรายไปนะแล้วก็ไปทางแล้ว แล้วโซ่คนละไปมันเนี่ยมามาตั้งรวมน่ะ แต่โซ่โซ่น่ะมันตั้งรวมไว้
ก็พ่นโดย หัวหน้าช่างเองนะครับ ช่างลมนะครับ แดดดีนะครับ
รถซุ่มเฮ็ดเนี่ย น้ำ มันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไปให้ไปเสียหน้าคนเสียให้
ก็ใช้เป็นพ่นเอานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเหล็กกล่องซีนะครับ จะพ่นได้ ทุกด้านนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมเต็มเลยเนี่ยจะพ่นได้แต่ด้านนอกนะครับ
ลงหน่อยดิ
อันนี้พ่นด้านในก่อนนะครับ แล้วก็จะพลิกมาด้านหลังนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้โครงการอยู่ที่กัดจังหวัดอุดรนะครับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตำบลขอนยุงนะครับ
บ่แพงนี่หรอ
บ้านหนองค้องนะครับ
ให้ลูกหลายให้ ปรากฏว่าต้องมาลูกหลายเสียชีวิต ปรากฏว่าเล็กหลายอยู่ ไม่งั้นจะบอกเรียกขาเพราะว่าน้ำเล็กน้อย เล็กขาแล้วมันเอา มันโดดน้ำเขาเขาคนนี้ไม่บอกว่าสีขาวมันน่ะ มันน้ำเล็กมันหน่อย
นี่เป็นเหล็กโครงหลังคานะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสอง ตารางวานะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกนะครับ
ถ้าเราจะตัดไม้
เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับ
ตัดตั้งเสาตั้ง น้ำหอมน้ำแดง น้ำหอมน้ำหอมก็ไปแล้ว ว่าเอาอยู่เพื่อนมัน ว่า น้ำหอม น้ำหอมบ่คนเตาว่า ไปเพี้ยนคือคือมันได้คันหาคันแปดใหญ่มันเท่านี้
ครับ ตอนนี้ก็พ่นใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนพยูสคาร์พารวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ